ตีประเทศจีน โจมตีการลงทุนของประเทศจีนด้วยทำให้รัฐบาลจีนโดยเฉพาะสถานทูตจีนแสดงความไม่พอใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับและพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทย ประเทศไทยจึงแก้ปัญหานะครับด้วยการยึดทรัพย์สินทั้งหมดจากนั้นขายทอดตลาดพอขายทอดตลาดเสร็จเรียบร้อยก็เอาเงินทั้งหมดคืนให้กับประเทศจีนเพื่อยึดหลักที่สำคัญคือความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทยที่มียาวนานตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศ วันนี้ฮะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของมหาอำนาจ ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาจีนและรัสเซียซึ่งกำลังส่งผลกระทบไปทั่วโลก เริ่มต้นเข้าที่สภาวะเศรษฐกิจก่อนนะครับสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ลงทองคำก็ร่วงถึงสามสิบดอลลาร์สหรัฐ หลังดอลลาร์แข็งค่าหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดตอนนี้ก็เกิดผสมผสานเกิดขึ้นราคาน้ำมันและทองคำปรับลดนะครับหลังอัตราดอกเบี้ยแข็งค่าขึ้นส่วน Wall Street นะครับปิดผสมผสานท่ามกลางรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนทั้งหลาย และความหวังที่มีต่อเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่ตอนนี้ก็รอวันเปิดศึกฮะ โปแลนด์ รุดเสริมกำลังตามแนวพรมแดนนะครับหลัง มีการกล่าวหาฮอของเบลารุสนั้นระเบิดน่านฟ้า โปแลนด์นะครับเปิดเผยว่าได้รุดส่งกำลังทหารเข้าไปประจำการบริเวณพรมแดนของตนเองหลังจากที่มีการกล่าวหาว่าเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งของเบลารุส พันธมิตรใกล้ชิดของรัสเซียและชาติที่กำลังพักพิงแก่พวกวากเนอร์กำลังล่วงล้ำ น่านฟ้าเกิดขึ้น ตอนนี้ทรัมป์ก็ถูกสกัดทุกหนทางฮะปรากฏว่าทรัมป์โดนอีกคดีถูกฟ้อง พยายามล้มการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ โดนัลด์ทรัมป์ถูกฟ้องเอาผิดข้อหาพยายามล้มการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ ถือเป็นปัญหาทางกฎหมายที่ร้ายแรงที่สุด ที่ประธานาธิบดีรายนี้เคยเผชิญมาในระหว่างที่เขากำลังรณรงค์หาเสียงกลับคืนสู่ทำเนียบขาวฮะซึ่งก่อนหน้านั้นก็โดนข้อหานำหลักฐานเอกสารลับ นะฮะไปเก็บไว้ที่บ้านโดยเฉพาะเอาไว้ในส้วม ในขณะที่ ฟิตนะฮะเรตติ้งหั่นความเชื่อถือของสหรัฐอเมริกากังวลนะฮะภาระหนี้มหาศาล Fitch Rating สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือปรับลดอัตราความน่าเชื่อถือ ขั้นบนสุดของสหรัฐอเมริกาลงหนึ่งขั้น นะครับสู่ระดับ เอ เอ บวกอ้างภาระหนี้สินของรัฐบาลที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และความสึกหรอในธรรมาภิบาลที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าระหว่างความขัดแย้งเกี่ยวกับข้อจำกัดหนี้สินของประเทศ นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะ สวนสัตว์จีนก็ออกมาปฏิเสธนะครับหลังจากถูกกล่าวหาว่าใช้คนสวมชุดหมี ไปแสดงแหกตาให้กับนักท่องเที่ยว คลิปวิดีโอหมีหมากำลังยืนสองขาคล้ายกับมนุษย์นะครับโหมกระพือการคาดเดาไปต่างๆนานาบนโลก อินเทอร์เน็ตนะครับของจีนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่สวนสัตว์มณฑลเจอเจียงทางภาคตะวันออกของจีนยืนยันว่าเป็นหมีจริงเพียงแต่มันตัวเล็กกว่าและต่างจากหมีที่พวกเราเคยชินกันและที่สำคัญมันยืนได้ด้วย นะครับในขณะที่ไต้ฝุ่นขนุนนะครับซัดถล่มเกาะโอกินาวาทำบ้านเรือนได้รับความเสียหายหนึ่งในสามไม่มีไฟฟ้าใช้ ปรากฏว่าเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งราย ไต้ฝุ่นขนุนซัดถล่มทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น ส่งผลทำให้เกิดลมกรรโชกแรงพัดเสาไฟฟ้าหักโค่นระนาว บ้านเรือนราวหนึ่งในสามของเกาะโอกินาวา ไม่มีไฟฟ้าใช้ล่าสุดรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยหนึ่งราย นะครับไต้หวันประกาศยกระดับ ต่อต้านการโจรกรรมนะครับหลังพบทหารถูกซื้อตัวเป็นสายลับของจีน กองทัพไต้หวันประกาศยกระดับความพยายามต่อต้านการโจรกรรมหลังจากพบว่ามีทหาร ทั้งที่รับราชการและปลดประจำการแล้วหลายนายเป็นสายลับให้กับทางฝั่งจีน จากรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจีนได้ปฏิบัติการโจรกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะบั่นทอนความเข้มแข็งของกองทัพและคณะผู้นำไทเปรวมถึงบีบให้ไต้หวันยอมรับเป็นดินแดนในอธิปไตยของจีน สำนักข่าวกลางไต้หวันรายงานว่าพันโทเซียว ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกองบัญชาการบินการบินและหน่วยรบพิเศษไต้หวัน ถูกจับกุมฐานต้องสงสัยนำความลับกลาโหมไปให้เปิดเผยให้แก่กองกำลังต่างชาติรวมถึงจีนและก่อตั้งองค์กรขึ้นในไต้หวัน พนักงานสอบสวนได้ทำการตรวจค้นห้องห้องของกองบัญชาการทหารที่เมืองเถาหยวนในสัปดาห์นี้และยังมีทหารเกษียณอายุราชการแล้วจำนวนสี่นายรวมถึงชายแซ่เซียวนะครับทำหน้าที่เป็นคนกลางถูกนำตัวมาทำการสอบสวน ด้วย ในขณะที่สถาบันวิจัยสหรัฐอเมริกามีการชี้ไต้หวันมีอาวุธไม่เพียงพอ ในการรับมือรุกรานจากจีน กองทัพไต้หวันไม่ได้เตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์เพียงพอ สำหรับป้องกันการรุกรานของจีนจากการเปิดเผยของการศึกษาสถาบันวิจัยด้านความมั่นคงแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เรียกร้องให้ไต้หวันต้องซื้ออาวุธจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกาให้มากขึ้น ในขณะที่อุตุก็ ยืนยันนะฮะสำหรับจีนอิทธิพลไต้ฝุ่นทกซูรียังทำให้ปักกิ่งเจอฝนหนัก ที่สุดในรอบหนึ่งร้อยสี่สิบปี สำนักอุทกวิทยาประจำกรุงปักกิ่งนะครับเผยอิทธิพลไต้ฝุ่นทกซูรี ส่งผลให้เมืองหลวงของจีนเผชิญกับฝนตกหนักมากที่สุด นับตั้งแต่เริ่มมีการจดบันทึกสถิติเมื่อหนึ่งร้อยสี่สิบปีก่อน ในขณะที่ชายเล่นพิเรนฮะปรากฏว่าอมหลอดไฟเข้าไป ตามคำ ท้าของชาวเน็ตสุดท้าย กรามค้างนะฮะต้องโร่ให้หมอเข้าทำการช่วยเหลือ ชายรายหนึ่งของจีนฮะซึ่งปรากฏว่าแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลในมณฑลเจอเจียง นะครับในสภาพมีหลอดไฟติดอยู่คาปากอ้างว่าแค่เล่นสนุกนะฮะตาม challenge ของชาวเน็ต คนนี้เอาเสื้อปิดไว้ที่ปากและพูดจาอู้อู้อี้อี้ จับใจความไม่ได้ จนกระทั่งนายเฉินยอมเอาเสื้อออกจากปากเจ้าที่ จึงบางอ้อเมื่อเห็นขั้วหลอดไฟขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากปากของเขา แพทย์ได้ซักถามว่าหลอดไฟเข้าไปติดอยู่ข้างในปากได้ยังไงตั้งแต่แรก นะครับชายคนดังกล่าวก็ตอบด้วยอารมณ์ดีว่าเคยเห็นคลิปวิดีโอที่ทำแบบนี้ ก็เลยลองทำดูบ้างปรากฏว่ากามกลางนะฮะก็เลยเป็นอย่างที่เห็น อื้ออึงหนังสือพิมพ์เกาะโซโลมอนรับเงินปักกิ่งแลกเขียนเชียร์ตอบแทนได้ไปกว่าแสนดอลลาร์สหรัฐนะครับทั้งรถยนต์ iPhone คอมพิวเตอร์และก็แท่นพิมพ์ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าหนังสือพิมพ์ชื่อดังของเกาะโซโลมอนโดนแฉแอบรับของกำนัลจากสถานทูตจีนเกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน ขออภัยฮะ หนึ่งแสนสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐรวมรถยนต์โทรศัพท์มือถือ iPhone เครื่องคอมพิวเตอร์และแท่นพิมพ์แลกเปลี่ยนเขียนเชียร์จีนอย่างโจ๋งครึ่ม หลังปักกิ่งใช้แผนเจาะ สื่อแปซิฟิกเพื่อเสริมความแข็งแกร่งทางอิทธิพลภายในภูมิภาคแปซิฟิก และโอเชียเนียนนะครับ ท่ามกลางการแข่งขัน กับชาติตะวันตกที่เกิดขึ้นนะครับขณะเดียวกันก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจก็เป็น เรื่องของ การที่ประเทศไทยนะฮะนำเงินประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ล้านบาทไปมอบคืนให้กับประเทศจีน
沙努。王晓红表示，中泰两国一家亲，特别是习近平主席去年访泰期间，双方宣布共建中泰命运共同体，开启了中泰关系新时代。中方愿同泰方一道，以落实两国领导人重要共识为引领，深化执法安全领域务实合作，为中泰命运共同体建设保驾护航，更好造福两国和两国人民。
ลงทุนคนละห้าสิบหยวนร้อยหยวนสามหมื่นสามพันคนก็หลายร้อยล้าน บาทอยู่ เสร็จแล้วพอหอบเงินมาหนีมาเมืองไทย แล้วก็มามีคอนโดมามี
อ๋อ
อะไรต่ออะไรอยู่ ซื้อตึกทั้งหลังหลัง พอจีนแจ้งมาเราก็ไปกันจะต้องจับตัวส่งคนที่ไปได้
ค่ะ
แต่ว่าไอ้คอนโดที่มีอยู่เนี่ยเราก็ช่วยขาย
ยึดแล้วก็ขายอืม
เมื่อขายทอดตลาดอะไรต่ออะไรกันเสร็จได้เงินก็หอบเงินไปคืนเขา
ค่ะ
ผมก็เอาหอบเงินไปคืนเขา
โอ้โห
สี่ร้อยห้าร้อยล้านหยวนเนี่ยเอ้ยบาท
อ๋อ
แล้ว ทางเขาก็ต้อนรับขับสู้ดีจัดรัฐมนตรีมหาดไทยมารับเงินทำพิธี
ค่ะ
เปิดเลี้ยงที่เตียวหยูไทยให้
อ๋อ
แล้วก็ พอใจมากที่รัฐบาลไทยร่วมมือเขาบอกเขาไม่เคยได้รับความร่วมมือแบบนี้จากรัฐบาลไหน
อืม
เสร็จแล้ว ให้ทุน เจ้าหน้าที่ปปงของไทยเนี่ยไปเรียนที่จีนปีละสองคนทุกปี
โอ้โห สัมพันธ์ยิ่งแนบแน่น
ก็เลยหายไปหลายวันด้วยความโชคดี
ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรัฐบาลต่อรัฐบาลแฮะที่เอาเงินไปคืนแบบเนี้ย
จีนเขาบอกว่าเขาเขาไม่เคยเจอเขาเคย
อืม
ปัญหาต่อไปมีว่าเอาเงินไปคืนแล้วเนี่ยจีนจะไปแจกคืนแก่เหยื่อสามหมื่นสามพันคนยังไง
เออ จะไปชดเชยเยียวยายังไง
เพราะว่าบางคนก็ไม่กล้าเปิดเผยตัวเนี่ยเพราะว่า
อ๋อ สีเทาเหรอ
มันเป็นการลงทุนในกิจการสีเทา
ค่ะก็เอาเข้ากองกลางรัฐบาลไป
ก็เข้ากองกลางของประเทศเข้าไป
อืม
อันนี้เป็นความสามารถปปงไทย
โอเค ค่ะ
ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับประเด็นที่น่าสนใจ ตอนนี้นะครับคงเห็นชัดเจนว่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก ถูกลดความน่าเชื่อถือนะครับและก็ไม่ได้กลายเป็นเงิน ในอันดับหนึ่งของโลกที่ใช้ในการค้าขายกันต่อไปหลังจากที่สหรัฐอเมริกาไปทำการแซงชั่นประเทศต่างๆและที่สำคัญส่งผลทำให้มีกลุ่มบริดจ์นะครับขึ้นมา กลุ่มนี้ก็เลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเริ่มต้นจากจีนรัสเซีย นะครับแอฟริกาอินเดียนะฮะรวมทั้งไทยก็เข้าร่วมด้วยแล้วก็จะมีประเทศ ฝรั่งเศสนะจะเข้าร่วมแล้วก็อีกหลายประเทศที่จะเข้าร่วมโดยจะใช้เงินสกุลของตนเองในการค้าขายกันแต่ปรากฏว่าเงินที่มีการค้าขายกันมากในตอนนี้กลับกลายเป็นเงินเปโตรหยวน ของทางฝั่งจีน ทำให้สหรัฐอเมริกาและค่าเงินของสหรัฐอเมริกากำลังย่ำแย่ลงนะครับส่งผลทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ครั้งนะตั้งแต่ปีที่แล้วยาวจนกระทั่งถึงปีนี้ ประเด็นเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจฮะมีการไปร้องเรียน นะครับบอกว่าประเทศไทยเนี่ย มีการนำเงิน ที่ยึดจากทุนสีเทา สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาท นะครับซึ่งทุนสีเทา เข้ามาทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย นะครับโดยวิษณุเครืองามได้ไปมอบให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทยของจีน จีนก็แสดงความยินดีอย่างมากเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์นี้เกิดจากมีกลุ่มทุนสีเทาฮะเข้ามายึดธุรกิจนะฮะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับจากนั้นยึดธุรกิจทั้งหมดของประเทศไทย นะครับและก็เอาเป็นทั้งหมู่บ้านเป็นของตนเอง นะครับสิ่งที่ตามมาคือรัฐบาลไทยเข้าทำการจับกุมดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้อง ยึดทรัพย์สินและก็ขายทอดตลาดจากขายทอดตลาดเรียบร้อย ประเทศไทยได้มีการส่งเงินทั้งหมดที่ขายทอดตลาดซึ่งเป็นทุนจีนสีเทาให้กับรัฐบาลจีนให้รัฐบาลจีนไปดำเนินการ นะครับหลังจากที่รัฐบาลจีนมีการออกแถลงการหลังจากที่พรรคการเมืองบางพรรคการเมืองนะครับได้มีการโจมตี คนจีนโจมตีประเทศจีน โจมตีการลงทุนของประเทศจีนด้วยทำให้รัฐบาลจีนโดยเฉพาะสถานทูตจีนแสดงความไม่พอใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับและพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทย ประเทศไทยจึงแก้ปัญหานะครับด้วยการยึดทรัพย์สินทั้งหมดจากนั้นขายทอดตลาดพอขายทอดตลาดเสร็จเรียบร้อยก็เอาเงินทั้งหมดคืนให้กับประเทศจีนเพื่อยึดหลักที่สำคัญคือความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทยที่มียาวนานตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมานี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน